เอาใจคนทานเจกันบ้างค่ะ วันนี้แม่บ้านจะพามาทำไข่เจียวเจค่ะ ใช้วัตถุดิบเพียงไม่กี่อย่างค่ะ ทำง่ายๆ แต่ความอร่อยนี่อร่อยมากๆนะคะ ลองทำกันดูค่ะ แม่บ้านใช้มะเขือเทศลูกเล็ก มะเขือเทศสีดานะคะ ใครจะใช้มะเขือเทศอื่นก็ได้ค่ะ นำมาหั่นเป็นชิ้น เสร็จแล้วก็พริกขี้หนูอ่อนค่ะ 3 เม็ดพอค่ะ หั่นแฉลบแบบนี้นะคะ ชิ้นเล็กๆ จะได้เข้ากับไข่เจียวเจของเราค่ะ เต้าหู้ค่ะ เต้าหู้ที่เราใช้ผัดถั่วงอกนะคะ แม่บ้านเลือกที่เป็นสีเหลืองค่ะ นำมาบี้ให้ละเอียดเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ แม่บ้านบี้1แผ่นค่ะ แล้วจะแบ่งไว้ทำเมนูอื่นครึ่งนึงค่ะ นี่ค่ะ ได้ละเอียดแบบนี้ค่ะ แบ่งไว้ครึ่งนึง ไว้ทำเมนูอื่นค่ะ ไข่เจียวเจของเราใช้แค่ครึ่งแผ่นพอค่ะ แป้งทอดกรอบเจค่ะ 2 ช้อนโต๊ะ เต้าหู้นี่ถ้าใครไม่มีสีเหลืองใช้สีขาวได้ค่ะ ทยอยเติมน้ำเปล่าลงไปค่ะ ให้ได้ความข้นที่พอดี ไม่เหลวเกินไปนะคะ ค่อยๆเติม นี่ค่ะ ได้ความข้นประมาณนี้ค่ะ แม่บ้านใช้ผงขมิ้นปลายช้อนชานะคะ ใส่เพิ่มสี มะเขือเทศที่เราหั่นไว้ใส่ลงไป พริกขี้หนูอ่อน ใส่ลงไปค่ะ กะให้พอดีพอดีกับไข่ของเรานะคะ ปรุงรสด้วยซีอิ๊วเจ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ เกลือปลายช้อนชา แล้วก็น้ำตาลทราย ครึ่งช้อนชาค่ะ คนๆให้เข้ากันดีค่ะ ตั้งกระทะนะคะ น้ำมันพืช 1 ช้อนโต๊ะ พอน้ำมันร้อนเราก็เทส่วนผสมลงไป ใช้ไฟกลางค่อนไปทางอ่อนค่ะ ไข่จะได้สุกดีค่ะ ถ้าใช้ไฟแรง ไข่ก็อาจจะไม่สุกข้างในค่ะ อาจจะไหม้ซะก่อนนะคะ แม่บ้านแง้มๆดูแล้วค่ะ เขาสุกได้ที่แล้วเราก็กลับด้านเลยค่ะ ค่อยๆแง้มดูค่ะ ถ้าเขาสุกแล้วเราก็ตักขึ้นได้เลยค่ะ สิ่งที่คิดกับสิ่งที่ได้นะคะ เวลาเทไข่ลงจานต้องใช้ความเร็วหน่อยค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ เราสามารถแก้ไขได้ ทำไข่ให้สวยงามขึ้นมาได้ค่ะ นี่ค่ะ น่ากินมากๆ รสชาติของไข่ก็จะออกเค็มๆมันๆ แล้วก็มีเปรี้ยวมะเขือเทศ มีความเผ็ดของพริกอ่อนนะคะ จะไม่เผ็ดมาก อร่อยมากๆเลยค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมค่ะ เอาไว้พบกันคลิปหน้า เมนูหน้าค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ